สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวมาพบกับสองน้องอ่อนสองศูนย์อีกเช่นเคยพี่น้องนี่ มื้อนี้เขาคั่วจ้าพี่น้องนี่อันนี้นกพี่น้องเพิ่นโอ้เพิ่นไปหากินมาแต่เพิ่นได้นกมาเนาะ จักนกอีหยังก็บ่ฮู้สงสัยยิงเอาบ่พี่น้อง นกป่าเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่มั่นใจบ่ได้ถามเพิ่นเนาะว่านกเพียพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆอันนี้ก็สี่โมง สี่โมงเข้าห้าโมงก็คืออยากค่ำๆแล้วเนาะพี่น้อง เขาคั่วจ้ามื้อนี้พี่น้อง อืมจังนกเลยพอยายโอเพิ่นคั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นเผาแล้วก็เพิ่นลกอันลกคนเรียบร้อยเพิ่นนี่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่า ไอ้น่ะสิแจ่วแจ่วนกแล้วก็สิออกไปเหม็นเอามักลีไม้แน่อันล้างเฮือนพี่น้องมากินกับเนาะนี่เนาะ ไปพี่น้องไปเฮ็ดกันเลยลงมือลงมือลงมือหิวข้าวแล้วพี่น้องค่ำแล้ว นี่พี่น้องมักลีไม้มักลีไม้ปู อ่อนสิเอาอันพักทางนั้นเนาะพี่น้อง โอ้อุ้ยหลายว่ะพี่น้อง มักลีไม้ตอนนั้นก็เอาไปให้ลุงแล้วพี่น้องลุงอยู่คำหลวงน่ะ ผู้ผู้อันนี้ก็แม่นแน่ๆๆเป็นผู้อะเป็นผู้อะเดียวพี่น้องพี่มาลายอุ้ยอันนี้ห้างนกเฮ้ย นี่นี่ห้างนกเห็นบ่พี่น้อง ดำคึมๆมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย นั่นก็สิเป็นไก่เห็นบ่อันนี้คอกงัวคอกงัวแม่เลือด คอกงัวเบาป่วงพี่น้องแล้วก็ไก่ไก่น่ะสิเป็นไก่สำคัญนะพี่น้องเนาะ ไก่งวงนะจ๊ะอู้พี่น้องหมากใหญ่แฮงน้ำปู ฮิวฮิวฮิวบางสังกะสี ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เผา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 แล้วก็ลอกออกเนาะพี่น้อง ซอยซอยกินกับอันแจ่วนกแซ่บได้อ่อนเป็นคนมากินแบบออกขมๆนะพี่น้อง อันนี้มันขมแบบใส่บางคนก็บ่มักกินแต่ว่าอ่อนน่ะมักกินได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มักกินผักกะเดาเด้อแต่ว่าสิมักกินริมหมากริมไม้ ก้อยงัวขมก้อยเพียงใส่บอกใส่บีอ่อนสามารถกินได้เบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ใหญ่แฮง พี่น้อง ไม่สาว แมนอยู่อันอยู่ล้างอันล้างอันล้างของหัวไปเลยพี่น้องมาเอาหมาข้างนี้เพราะว่ามันใหญ่นะพี่น้อง หมาที่อยู่บนเทิงเหรอ ต้องเหมือนสาวตัวใหม่ก็พี่น้อง เอามาของโฮมนะ มันคือบ่ อ้าวแม่นหมากนึงก็ได้หมากนึงวะเอาหมากนึงได้หมากนึงพี่น้องเออพี่น้องได้แล้วมักดิไม้มักดิไม้เนาะได้หมากดิไม้มาเรียบร้อยได้สองหมากเนาะหมากนี่หมากตัวน้อยๆเนี่ยบ่ได้ตั้งใจสิแม่นมันสิแม่นหมากนี่แต่มันตก มันตกก็เลยได้เอาแล้วพี่น้องนี่เนาะได้หมากดิไม้เรียบร้อยก็มาเริ่มนี่เลยปิ้งเนาะพี่น้องออนออนถ้าได้ปิ้งนาทีออนสิปิ้งไว้แล้วไปแม่นเนาะเฮ็ดให้เฮาสาไปสิพี่น้องปะปิ้งแล้วก็ให้พ่อโอปมพ่อโอกับแม่น้อยมาแจวเนาะพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่ขอโชว์ฝีมือเด้อพี่น้องขอแบบเป็นคนซิมคนกินนะนี่จ้ะน้องมักลิไม้อ่อนผ้าเครื่องแล้วก็สิอันเผาพร้อมกับอันนกเลยเนาะพี่น้องมันจังรวดเร็วทันใจถ้าเฮาอันนี้มันนานมันนานแล้วพี่น้องให้ตกเฮ็ดพร้อมๆกันเลยแต่แน่นอนอยู่แล้วนกต้องสุกก่อนอ่อนว่ะพี่น้องมื้อนี้แจ่วนกจ้ากินของป่าเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อโดนๆกินเทื่อดอกพี่น้องแจ่วนกแจ่วนกพี่น้องสีสันเริ่มมาแล้วปิ้งนกเฮาแล้วก็ปิ้งข่าใส่น้ำเด้อพี่น้องตำใส่กับแจ่วนกเนาะลิไม้เฮาค้างไว้นี่แหละพี่น้องบัดนกสุกเฮาจังถิ่มลงในเตาเลยพี่น้องเผาเลยเนาะอุ้ยตะกินตะแซ่บแท้เด้เนาะนี่พี่น้องนกเฮาสุกเรียบร้อยพี่น้องโอ้เหลืองค่ะเหลืองจนอยากไหม้พี่น้องเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันมันเบิ่งคือสิมันเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันจวดจาดจวดจาดอยู่นี่อุ๊ยพักไว้พี่น้องนี่พี่น้องมักลิไม้เฮาสิถิ่มลงเตาเลยพี่น้องถิ่มลงเตานี่เลยเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้เลยพี่น้องปีใหม่เผาแล้วก็ใส่น้ำเนาะพี่น้องก็ล้างล้างออกนี่เนาะ นก แล้วก็เอามาพักๆซับๆนะพี่น้องซื้อนกไว้ได้ท่านละบ่ท่านละหูจัง
นกกาเหว่า
นกกาเหว่าพี่น้อง
เพราะว่าตัวนี้มันมันตุ้ยมันอ้วนมันกินหมากอันมี
มันมันพี่น้องเออมันน้ำมันเกือบๆอยู่มืออาจารย์ อันนี้สิให้ปอนซ่องอิงอันนี้ แบ่งไว้ อันนี้บ่สิอันนี้ขาเนาะ แล้วก็ซับๆอืม
ขาบ่เนี่ย ขาลุงครบก่อนแล้วสะ
ซับๆๆพี่น้อง
ปิ้งหรือว่าขาเนี่ย
ปิ้งแล้ว
อืม ใส่ร้ายขาใส่เพราะมันหอม ปนก่อนตำขาก่อน พักๆก็สิใส่ครกเลยเด้ อืมตำอันนี้ก่อน
อ่ะใส่พริกป่นพี่น้องพริกจีพริกจีแล้วก็
เพราะว่าเจียวมันประเภทกิน
ข่าเนาะ
มันต้อง กับ พริกแห้งมันกินเข้ากัน อันจริงก็ต้องหั่นซุปเปลือกก้อยไปแล้วก็แซ่บพี่น้องแต่มันเป็นหน่อย อาหารแรง โอ้ยไปดักซุ่มว่าสิได้บ่ง่ายเด้อ
อืด
จุ่มดักถ่าย เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าบ่ง่าย
ซับๆ
<laughs> แม่น้อยพริกกับอันซะอิงเลยพุ่น ใส่ข้าวคั่วกินน้อยพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่วลงไป นิดนึง อันนี้สิเป็นน้ำปลาแดกต้มเนาะพี่น้อง
เฮ็ดน้ำซุปมัน ตำมันเข้ากันพี่น้องนวลเข้ากันแล้วบัดนี้
พี่น้อง
ปรุงน้ำปลาแดกแล้วพี่น้อง
ใส่ลงไป
ลงเลยบัดนี้ น้อย
อืมเนาะใส่พริกป่นอีกบ่
เดี๋ยวซีมก่อน
มันก็สิบ่เผ็ดแล้วพี่น้องเราสามารถเพิ่มเติมได้เนาะ ไม่เอาเป็นเสียงบ่เผ็ดเนาะ บ่เผ็ดเท่าอ่ะ
อืม
ใส่พริกป่นอีกบ่อันนึง พริกป่นลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง
คน
มันยังบ่จัดจ้านเลย
เมื่อกี้นี่ ตำนวดเข้ากับอะไรแล้วแบบนี้ เอาขัวไหม
ข้าวคั่วอีก
เอาขัวกับ ตำเมื่อกี้ตำไม่ไหมอ่ะ
นี่เราไม่ต้องตัง
ฝ้าวตำมือใส่ถุงไว้ก่อนบ่ทันใส่กระปุกเครื่อง อ้อเนี่ย
เพื่อหอมพี่น้อง เป็นอันเรียบร้อยตักใส่ถ้วยแล้วพี่น้องกินข้าวแล้วคำแล้ว
อาหารแรงพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
นี่เนาะพี่น้องอาหารแรงอาหารแรง ของอ่อนมื้อนี้เนาะพี่น้องคือเจียวนกกระเวาแล้วก็ มักลีไม้อันนี้ปิ้งเนาะแบ่งหน่อยหนึงไว้ให้ป้อนซองอิงปิ้งนกนะพี่น้องอันนี้มักลีไม้จะเอาเป็นกินเป็นดิบแล้วก็ตัวเผานำหน่อยเนาะ พี่น้องกินข้าวแรงนำกันเด้อนี่เจียวนกแซ่บๆนะจ้ามื้อนี้เนาะ มีแต่แนวมักพี่น้องมักลีไม้ก็มักเจียวนกก็มัก พี่น้อง กินข้าวอยู่เนาะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงกันเด้อพี่น้องเด้อ
กิน เอ้าอ้าวโอ้ยพี่น้องใช้พ้นจีโต๊ะอยู่จังหวัดเลย
แกวนกกระตุ่ง นกกระเว้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไหมเอี้ย
ข่าวเด้อ
สบายดี
สบายดีกินข้าวกับหยังวะ
เด้อนี่
พอจงไว้ให้อยู่บ่
เด้
มาลงมากินข้าวมา
จัง
เอาอีหลาใส่เสือเองข้างหน้าไว้ทางหลัง
เอา
อีหลาใส่เสือบ่ถึงทางไหนน่ะ
เอาเบิ่งดูใส่เบิ่งดู
มาเบิ่ง
ใส่มาเบิ่งมาเบิ่งบ่ถึก
แม่คือบอกอยู่
มาเบิ่งดูจ้ะ
แม่อยู่เลย
เอาเบิ่งก่อน จ้ะ พี่ทางหน้าทางหน้าช่างพี่ ใส่เสือเองพี่น้อง ใส่ปิด ปิดหน้าปิดหลังสิ ไปกินข้าวปลาก่อนหนุ่ม
อันนี้นี่เสร็จเสร็จ กินเลยกินเลย
เจนุกเจนุก
อืมเสืออะไรอ่ะ นี่บ่ทำนี่บ่คะ
นกตัวนึง
ไว้ลวกผักมากินมื้ออื่นเจ้า กินง่ายๆพี่น้องแซ่บๆสองอย่างอุ้ยจักแบะอยู่อุ้ยต้ม
พี่น้องเขามาตักเอาอ่ะต้มหอยเอาไปกินกับน้ำลืมว่ามีต้มหอยนี่พี่น้อง ปะปะปะ หัวดักแดะ
อันนี้
เอาไปมาเต็มเต็มกระตุก
เนาะ
มาเดินข้าวพี่น้อง
อ่า
กินข้าวกินข้าว
อะไรคิดเองลูก อ่ามัมอืมเก่งๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืมอ่า พอก็ลืมเลย
หาชวนน้องแอน
เจียวนกกระตุกไอ้นกกระเบ้า
ข้าวพี่น้องนั่งตัก
ยังไง
ดูจ่าได้ด้วยนะ ดูจ่าด้วย
ตัดไม่
ดูช่วยยกมือสองข้างยกมือก่อน
ตัดเนี่ยไปตัด น้ำก่อน เอาน้ำก่อน
สำหรับคลิปนี้ออนกับฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องทำมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจออนด้วยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย